ก็สวัสดีครับ ผมตัวแทนกลุ่มของทางม้าลายปลอดภัยนะครับ ชื่อนายพรชัยสมบัติโทครับ ก็ วันนี้จะมาพูดถึงการทำ โครงงานหน้าที่พลเมืองของพวกเรานะครับ ก็กลุ่มพวกเราเนี่ยเลือกที่จะทำทางม้าลายนะครับ เพราะว่ากลุ่มเราเนี่ยมองเห็นว่าทางม้าลายในมศิลปากรเนี่ยบางจุดเนี่ยเริ่มที่จะ จางลงไปแล้วครับ เราเลยคิดได้ว่า ถ้ามันจางเนี่ยมันอาจจะแบบเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ พวกเราเลย ตัดสินใจที่จะเลือกที่ทำ ทางม้าลายเนี่ยให้ชัดเจนขึ้นครับ โดย จัดโครงงานนี้ขึ้นครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็เป็นขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนเดี๋ยวเราก็เลือก ที่ที่มันจางนะครับ บริเวณที่เลือกก็จะเป็น ตึกกระทะกับตลาดอินดี้ครับ ก็ พอนั่นเสร็จแล้วก็ทำเรื่องว่าเราจะเป็นทำวันไหน แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ครับ เสร็จแล้วก็มาที่สถานที่แล้วก็ วางโครงร่างทาสี ทาสีเสร็จก็รอสีแห้งนะครับ ก็ทดลองใช้ก็โอเคใช้ได้ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ ตึกกระทะครับ แล้วก็ทาสีตึกกระทะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการ วางภาพให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ของครับ อ้อแล้วก็ส่วนของชื่อสมาชิกกลุ่มนะครับจะอยู่ ในช่วงท้ายคลิปเลยครับ